มาพบกันอีกแล้วนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆนอกจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วมารยาทในการรับประทานอาหารก็สําคัญนะคะลูกคุณครูเคยเห็นเด็กบางคนรีบทานอาหารเพื่อจะไปเล่นแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะลูกเพราะจะทําให้อาหารทําไมคะติดคอเดี๋ยววันนี้ครูมีนิทานเพลงมาให้นักเรียนดูค่ะไปดูกันเลยค่ะลูกว้าว please come on in 哈哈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 。 Oh. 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 When you're at the table, huh? you need to have table manners. <laughs> table manners? Table manners, table manners, don't be so normal. เด็กเห็นไหมคะลูกเวลาเราทานอาหารอยู่เราไม่ควรวิ่งเล่นหรือเคาะจานเพราะนอกจากสร้างความลำคาญให้แก่ผู้พบเห็นแล้วนั้นยังทำให้ดูเป็นเด็กที่ไม่น่ารักเลยนะคะลูกสำหรับงานมอบหมายวันนี้นะคะให้เด็กๆยกตัวอย่างมารยาทที่ไม่ควรทำบนโต๊ะอาหารมาหนึ่งข้อพร้อมปฏิบัติมารยาทที่ถูกต้องส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้ครูเหมือนเดิมค่ะคำสับท้ายคลิป แมนเนอแปลว่า mm hmm. มารยาทแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ